ฮ่า
สวัสดีค่ะ เพิ่งจากกันแป๊บเดียวมาอีกแล้ว
วันนี้ไม่ได้ไม่ได้นอนคนเดียวนะคะ เมื่อคืนนอนคนเดียว วันนี้พาคนคนแก่มานอนด้วย พาคุณป้ามานอนด้วย
เราจะเสียงดังนะคุณ
เดี๋ยวเขาจะได้ยิน
ก็ไม่รู้ ดูหนังเรื่องอะไรดี
นนกุล เราต้อง
มีเหรอ
เราต้องตามเทรนนะ
ใน Netflix เหรอ
ไม่ใช่ของไอเนี้ยของ YouTube นี่แหละ
อ้าวเหรอ
อืม
ทำไมไม่ดูใน Netflix เรื่องอะไรอ่ะ
หนูหนูโหลดมาเปล่าว่ามันเป็นไอเนี้ย
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรวะอะอะไรหารักอะนนกุลกับแอปอะ
ชื่อเรื่องอะไร
โหติดมากเลยฉาก love scene นะคะ
ตายแล้ว
อิจฉาจังเลย แอปนนกุลน่ารักมาก ชอบมาก
ที่ ไม่ได้ยิน
เราไม่ได้ยินหรอก
ไม่บอกก่อน อ๋อชาร์จแบตอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
เหลือ ก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่
เกินห้าสิบไหม
นะ
เกินห้าสิบไหม
เกิน
เออเกินงั้นไม่ต้องชาร์จ ตอนนี้เสียบตูด
สุด
อืม
ๆปิดก่อนไหม ไม่ต้องปิด ขยับได้ อ่ะ เอาออกแล้ว เสียบตูดเงี้ยเหรอ
เออแล้วก็ นี้ ค้อน
โอ้ยเสียบไม่ได้คนละตูด
อ๋อเหรอ เออไม่ได้เราต้องใช้กล้องหนูแล้วล่ะ
อืม
กล้องหนูมันมันนี่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
เอานี่ไงนี่ไงหนูเสียบโอ้ยเสียบไม่ได้อีก
เสียได้สายมาเลย เนี่ยโนผิดโนมาผิดอันอยากจะร้องไห้มากเลย
ทำไมอ่ะ ก็ตูดหนูได้ไงเอาออกไหม
มัน ไม่ไม่มันมีหลายช่อง
อ๋อ อันนี้เรามามาแคมแคมปิ้งกันสองคนเนี่ย คือ ครั้งแรก ครั้งแรกมันก็ยัง ตะขิด ติดขัดนิดหน่อย
อืม
นะคะ อันนี้ดาวน์โหลดจาก Netflix มาใช่ไหม
ไม่ดาวน์โหลดมันมีเน็ตอยู่
อ๋อ
มีเน็ตอยู่ เรื่องอะไร เรื่องอะไร
เรื่องอะไร
แล้วโทรศัพท์หนูไปไหน ฉันฉันจะเก็บของไม่ได้เก็บเลยนะคือหนูเสียงหนูเบาไงถ้าไม่ใช้ไมค์อ่ะ
อ๋อ
มันมันไม่ถึงไง มันมันรั่วแล้วอ่ะพี่
ยวบละ
ที่บ้านมันเป็นอย่างนี้นะ
อ๋อ
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
มันรั่วเพราะอากาศมันร้อนหรือเปล่าพี่
ใช่ ไอ้นี่ยวบไม่เป็นไรอย่าไอ้นี่ยวบก็แล้วกัน
ก็เมื่อคืนมันรั่ว
อืม
รั่วก็ออกหนูออกมาสูบรอบเดียวก็อยู่ทั้งวันเลย
อืม ละครวันนี้มันคงยังไม่มานะพี่เล็กว่านะ เพราะมีเมื่อวานเนี่ย อืม นี่ อ๋อยังไม่มาแสดง นี่ ดูสิ
อ๋อไปไหนหมดละ
มีตัวเลือกดูแลความเสี่ยง Lek Thai Aus
ที่
อะไรนะ
อ๋ออยู่ตรงนั้น
นี่ไง
ไม่ไม่ไม่ อีกอันหนึ่งอยู่ที่พี่ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่า มันต้องเสียบของหนูเสียบของพี่ไม่ได้
Happy birthday
ชอบมากค่ะอยู่ออสเตรเลียก็ดูนะคะ
อธิษฐานสิ
ต้องตะโกนด้วยนะพี่แอฟ
ไม่ใช่พี่แอฟพี่น้องแอฟ <laughs> น่ารักมากคนแก่ฟินนะเอาพี่เอาละกัน คนแก่ฟินนะนนกุลก็น่ารัก แอปก็น่ารัก
ขอบคุณครับ ผม ไม่ได้เป่าเค้กแบบนี้มานานมากแล้ว นึกว่าปีนี้ต้อง
ดูเรื่องอะไร
นอนป่วยอยู่ที่ห้องเก่าๆซะแล้ว
ฮะ
ดูเรื่องอะไร
นี่ไงอ่ะอะไรอะ
เค้กมา
อะไรตามหารักเนี่ยอะไรอ่ะ
ดูย้อนหลังเหรอ
ดูย้อนหลังมันไม่มีมันยังไม่มีล่าสุด
ของพี่ ของขวัญ แฟนไทย
น่ารักจัง พี่เล็กชอบมาก ใครไม่หลงก็บ้าแล้ว
ห่างกันกี่ปีนะ
สิบหกปี
โอ้สิบหกปี
แต่ก็โอโอเคนะ
แค่สิบหกปีเอง
เออ
ยังยังถือว่าไม่เยอะ
หมายถึง สัญญา
ตอนนี้อินนะคะเนี่ย
สัญญาเป็นแฟนครับ
ใส่ขอเป็นแฟนพี่
ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะ
อืม
เมื่อกี้เรามาร้อน
อืม อืม พี่ไม่รู้จริงๆหรอกครับ ว่าไอ้สัญญาสามเดือนของผมเนี่ย
อืม เออ
มันก็เป็นแค่ ข้ออ้างสำหรับผมในการที่จะได้อยู่กับพี่
อยู่ออสเตรเลียติดตามแอปกนนกุลนะคะ
ต่อให้ยกเลิกสัญญาวันนี้ หรือว่าตอนนี้ไปเลย ความรู้สึกของผมที่มีต่อพี่
อืม
มันก็จะยังเหมือนเดิมครับ
รูปนี้นะแอปเนี่ยกับเด็กสิบสี่เลย
อืม น่ารักมาก กิ๊กกิ๊กกิ๊ก มันจะเขินไม่ได้ดู เราเขินตามอ่ะ
อืม
แสดงว่าเขาเขามีความสุขไง นึกออกไหม
อืม
<laughs> นอนคุณถอดเสื้อค่ะเธอ
เนาะ
<gasps> หัวใจละลาย
อะไร อะไรแค่เนี้ย
ยัง ยังดูต่อไป มันจุดจริงไหม
จริงเขาเขาคบกันแล้วนะตอนเนี้ย
อืม แค่ฟินมากโอ้โหดังมากอ่ะ
โอ้ ไม่หลงเนาะ
ใช่
โอ้โหได้แล้ว
ตายแล้ว
ไม่ชอบเลยอ่ะ เขียนไว้ข้างหลังเนี่ยตรงชีที่ชีเรา
ชอบนนกุลเหมือนเราหรือเปล่าคะเพื่อนๆถ้าชอบนนกุลเหมือนเรานะ
อะไร
เม้มมาได้นะคนไหนชอบนนกุลแกแอปยกมือขึ้นค่ะ แล้วก็เม้มกับเรามาได้นะว่าเรา
ก่อนจะนนกุล
เราก็ชอบแอป แอปกับนนกุลไม่ใช่นนกุลคนเดียวชอบนนกุลคนเดียวไม่ได้ต้องชอบแอปกับนนกุลเขาน่ารักดี
โอ้ยหนูจะเสีย
ถ้าชอบ ถ้าเขียนมาหาเราด้วยนะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์เราด้วยนะ คอมเมนต์มาหาเรานะ
There's no time for
บ๊ายบายค่ะ
Unleash the